พึ่งพากันตั้งสติสำรวมใจให้ดี เพื่อฟังธรรมะ ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า กันนี้ จักว่าด้วยอิทธิบาทธรรมทั้งสี่ อิทธิบาทแปลว่า คุณเครื่องให้สำเร็จ สิ่งที่ต้องประสงค์ซึ่งไม่เหลือวิสัย ว่า เฮ็ดบ่เป็นวะ บ่ <laughs> อัน บุคคลใด เป็นผู้มีคุณธรรม สี่อย่างนี้อยู่ในใจแล้ว ทำการงานอะไร ก็มักจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นนักบวชก็ตาม ผู้ที่ทำการงานต่างๆจะสำเร็จลุล่วงไปได้นั้นต้องอาศัยคุณธรรมสี่อย่างนี้แน่นอนเลย ถ้าขาดคุณธรรมสี่อย่างนี้แล้ว การงานอะไรๆก็สำเร็จไปไม่ได้ ให้พึ่งพากัน ท่องจำไว้ในใจให้ได้ อิทธิบาทธรรมทั้งสี่นะ ฉันทะความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นนั่น วิริยะเพียรประกอบในสิ่งนั้นนั่น จิตตะเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นนั้นไม่วางธุระ วิมังสามันตริตองพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้นนั่น คุณสี่อย่างนี้มีบริบูรณ์แล้วอาจชักนำชักนำบุคคล ให้ถึงสิ่งที่ต้องประสงค์ซึ่งไม่เหลือวิสัย พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะ สี่ข้อนี้ไว้ ท่านเรียกว่าอิทธิบาท อิทธิบาทธรรม แปลว่าธรรมอันนี้นะ จะว่ามีฤทธิ์มีเดชก็ว่าได้ มีอิทธิฤทธิ์ สามารถบันดาลให้บุคคลผู้ตั้งอยู่ในธรรมอันนี้นะ ดำเนินกิจการอะไรไปนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ ถ้าไม่เหลือวิสัยจริงๆนั่นแหละ การทำงานทุกอย่างไม่ว่าทางโลกทางธรรม มันก็ต้องอาศัยความพอใจนี่แหละเป็นเบื้องต้นก่อนเลย ถ้าไม่พอใจแล้วมันจะทำอะไรล่ะคนเรา ก่อนที่จะทำการทำงานอะไร ก็ต้องปลูกความพอใจลงในการงานนั้น แล้วก็ต้องมีโยนิโสมนสิการ ตรีตองพิจารณาเหตุผล ในหน้าที่การงานนั้นนั้น ว่าเมื่อเราทำการงานอย่างนี้ลงไป สำเร็จลงแล้วมันจะได้ผลดีอย่างนั้นอย่างนั้น หรือพิจารณาเห็นว่า ถ้าทำการงานอย่างนี้ลงไปแล้ว ผลที่จะได้รับคือ ความทุกข์ หรือความเดือดร้อน จักไม่เป็นไปเพื่อความสุข ความเย็นใจ หรือความเจริญ ทางด้านวัตถุสิ่งของอะไรหมู่เนี้ย เมื่อพิจารณาเห็นแล้วนี่ก็ก็เว้นนะไม่ทำ นั่นแหละ ไม่ใช่ว่า พอแต่พอใจในหน้าที่การงานใดๆแล้ว ก็ไม่ต้องวินิจฉัยกันเลยลงมือทำไปเลยอย่างนี้ บางทีการงานนั้นมันประกอบไปด้วยทุกข์ด้วยโทษก็มี หรือว่ามันไม่เหมาะสมก็มี ทำมากได้ผลน้อยก็มี มื้อนี้ถ้าขาดการใคร่ครวญการตรีตรองแล้ว ก็ไม่ค่อยจะได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย พูดทั้งการงานภายนอกก็ดี งานทำมาหาเลี้ยงชีพ ของคนผู้เกิดมาในโลกนี้นะ แม้งานในวัดวาศาสนาคือการปฏิบัติธรรมการทนุบำรุงวัดวาศาสนาหมู่นี้ มันก็ต้องอาศัยความพอใจนี่เกิดขึ้น แล้วก็อาศัย ปัญญามันตรีตองพิจารณาเหตุผล ในเรื่องการปฏิบัติธรรม ในเรื่องการบำเพ็ญบุญกุศล หมู่นี้นะ ก่อนที่จะลงมือทำ อะไรลงไปนี่ เบื้องต้นนี่เราก็ปลูกฉันทะความพอใจลงก่อนนั่นแหละ แล้วต่อไปก็ใช้โยนิโสมนสิการ ตรีตองพิจารณาหน้าที่การงานนั้น เช่นอย่างว่าพูดถึงการปฏิบัติธรรม เอาการให้ทานอย่างนี้มันตรีตองพิจารณาว่า ไฉนพระศาสดาจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอน ให้พุทธบริษัททำบุญให้ทาน มีจุดมุ่งหมายอะไรอย่างนี้นะ ถ้าคนที่ไม่ได้ใช้ปัญญาแล้ว มันก็มีแต่เชื่อตามๆกันมาเท่านั้นแหละ อ้าวปู่ย่าตายายพาทำ ก็ทำมาแล้ว ท่านว่าได้บุญก็ว่าได้บุญกับท่าน อย่างนี้นะ <coughs> แล้วบางที ไม่รู้จักการทำบุญนั้น เพราะว่าการทำบุญ นี่ บางอย่างมันก็มีผลมาก บางอย่างก็มีผลน้อย นี่มันมันไม่ใช่ว่า พูดถึงการทำบุญแล้วมันจะมีผลเสมอกันไปหมดไม่ใช่ ดังนั้นแหละ เมื่อเกิดความพอใจในการให้การบริจาคทานแล้ว ก็ต้องใช้ปัญญา มีอุบายแยบคายในใจ มันตรีตองพิจารณา เรื่องที่ว่าตนจะให้ทานนั่นน่ะตนจะให้ยังไงตนจะสร้างกุฏิ ถวายไว้วัดวาอารามสักหลังหนึ่งอย่างนี้ สร้างกุฏินะมีประโยชน์อะไร ก็ตรีตองพิจารณาลงไป อ๋อสร้างกุฏิ เนื่องจากว่าวัด นั่นน่ะ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามีมากที่อยู่อาศัยไม่เพียงพอแล้วพระสงฆ์สามเณรในวัดนั้นก็ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ไม่เป็นคนโลไม่เป็นพระเณรที่โลเลเหลวไหล ตั้งอยู่ในข้อวัดปฏิบัติด้วยดี หากว่าเราไปปลูกสร้างกุฏิถวายให้สงฆ์เหล่านี้ อยู่อาศัยบำเพ็ญสมณธรรม ก็จะเกิดเป็นบุญกุศลมีอานิสงส์มากไม่ใช่น้อย นี่เมื่อแยบคายพิจารณาเหตุผลเหล่านี้ให้เห็นโดยแจ่มแจ้งแล้ว มันก็จึงได้ลงมือทำแบบนี้นะ ฉันทะความพอใจนั้นมันมีกำลังกล้าขึ้นแบบนี้ เมื่อปัญญามันสอดส่องมองเห็น เหตุผลว่าการกระทำอย่างนี้นะมีผลดีจริง อย่างนี้นะมันก็เกิดความพอใจสูงขึ้นไปอีก มีปีติในใจ ลงมือทำไปก็มีปีติอยู่ในใจไปเรื่อยๆบุญกุศลก็ได้อยู่เรื่อยไป บุญกุศลก็เกิดขึ้นในใจเรื่อยไป <coughs> นี่นี่บุคคล บำเพ็ญบุญกุศลเพียงขั้นให้ทานนี่ มันก็ต้องอาศัยฉันทะความพอใจ แล้วก็อาศัย โยนิโสมนสิการ คือการ มันตรีตองพิจารณาเหตุผล <coughs> มันติตองพิจารณาเหตุผล ในการให้การบริจาคนั้น ให้มันเห็นแจ้งด้วยใจของตนเอง อย่างนี้แล้วมันก็มีผลมากสิแบบนี้นะ ทำไป ทำน้อยก็ได้ผลมากมันเป็นอย่างนั้น บางคนก็เห็นไปว่าอืม ก็ทำบุญให้ทานนะเมื่อเรา สละสิ่งของให้ ผู้อื่นไปแล้วก็ได้บุญทั้งนั้นแหละ ทำไมจะไม่ได้บุญ เท่านั้นแล้วก็แล้วไปเลย มองไม่เห็นเหตุผลต่างๆละเอียดละออ ไม่ปลุกใจให้เกิดปีติยินดี ในการกระทำนั่นๆอย่างนี้ ได้อยู่หรอกได้บุญแต่ว่าได้น้อย ไม่ได้มาก เพราะว่าความปีติ ความปีติในใจนั้นมันไม่แก่กล้า การทำบุญกุศลนี่ ถ้าให้มันได้ผลมากนะมันต้องมีความพอใจเต็มที่ มีปีติขึ้นในใจ อย่างแรงกล้า เช่นนี้แหละมันถึงมีอานิสงส์มาก มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า คุณสี่อย่างนี้มีบริบูรณ์แล้ว อาจชักนำบุคคลให้ ถึงสิ่งที่ต้องประสงค์ซึ่งไม่เหลือวิสัย ถ้าสิ่งใดมันเหลือวิสัยแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้อันนี้เป็นกฎธรรมดาอันหนึ่งเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่า เราทำอะไรลงไปแล้วมันจะสมหวังมันจะ มันจะเป็นไปได้ทุกอย่างไปเลยอย่างนี้ไม่ใช่ เมื่อคนเรานะฮะมีความ พอใจเป็นทุนรอนเบื้องต้นแล้ว เช่นนี้มันก็ย่อมลงมือทำแล้วแบบนี้นะภาคเพียรพยายามไป การกระทำความดีนี่มันก็ชอบจะมีอุปสรรคมาขัดขวาง เป็นระยะระยะไป เมื่ออุปสรรคอะไรมาขัดขวางเกิดขึ้นเราก็พยายามฝ่าฟันอุปสรรคอันนั้นไป หาทางแก้ไขเอาจนว่าสุดกำลัง ความสามารถเมื่อแก้ไขไม่ไหวแล้วนั่นนะถึงค่อยยุติลง นั่นนะ นี่จึงเรียกว่าความเพียร เพราะว่าการทำความดีเมื่อทำไปแล้วไม่ใช่ว่ามันราบรื่นไปเรื่อยๆนะ ก็ธรรมดานะดีมีอยู่ที่ไหนชั่วก็มีอยู่ที่นั่น เหมือนอย่างพื้นแผ่นดินนี่แหละ เมื่อต้นไม้ที่มีผลมีอยู่ที่ไหนต้นหญ้าต้นศัตรูพืชนั้นมันก็มีอยู่ที่นั่น ปลูกข้าวลงในนาเอา หญ้ามันก็งอกขึ้นในนา ปลูกผลไม้ลงในสวนหญ้ามันก็งอกขึ้นในสวนนั่นแหละ ทีแรกนะปรับดินนี่เตียนโล่งไปหมดเลย พอปลูกพืชผล หมากรากไม้ลงไปในดินแล้ว พอต้นไม้มันขึ้นไปไอ้หญ้ามันก็แทรกขึ้นมาทันทีเลย อย่างนี้นะ เพราะเหตุนั้นพวกที่ทำสวนทำไร่ มันจึงต้องได้ดายหญ้าไปเรื่อยป้องกันหญ้าไม่ให้ขึ้น ไม่ให้มาแย่งกินอาหารของต้นไม้ที่มีผล ต้นไม้นั้นจึงงอกงามเจริญผลิดอกออกผลให้เจ้าของได้ นี่ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละเพิ่งพากันเข้าใจ การกระทำความดีไม่ว่า ไม่ว่าเพศใดภูมิใด ไม่ว่า คฤหัสถ์ไม่ว่านักบวช เมื่อลงมือกระทำความดีเข้าไปแล้วมันต้องมีความชั่วมาแทรกแซง ดังนั้นเราจึงต้องอาศัยความภาคเพียรพยายาม ขจัดความชั่วนั้นออกไปเรื่อยๆ เมื่อขจัดความชั่วออกไปได้แต่ละทีปัญญามันก็เกิดขึ้น ความเฉลียวฉลาด มันก็มีขึ้น อย่างนี้แหละ ก็ได้ความรู้ความฉลาดเพราะ เพราะกิเลสนั่นแหละพูดง่ายๆ ถ้าหากว่ากิเลสไม่มารบกวนใจ มันก็ไม่คิดไม่อ่านไม่หาหนทาง กำจัดมัน เช่นนี้นะมันก็เลยไม่ฉลาดไม่มีปัญญาอะไรเลย ดังนั้นเราจะไปโทษเอาว่ากิเลสนี่ไม่ดีโดยประการทั้งปวงก็ไม่ใช่ ถ้าจะว่าแง่ดี มันก็ดี คือมันมาเตือนจิตเตือนใจนี้ให้ตื่นอยู่เสมอ ให้รู้สึกสำนึกตนว่า สมมติว่ากิเลสมันพูดได้นะ มันจะพูดให้ฟังว่า ท่านนะมาอาศัยอยู่ในของที่ไม่เที่ยงนะ ท่านจะได้อาศัยอยู่ในรูปร่างกายอันนี้ไปไม่นานหรอก มีต่อไปวันคืนล่วงไปล่วงไปร่างกายก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกัน เพราะฉะนั้นท่านอย่านิ่งนอนใจ จงทำที่พึ่งให้แก่ตน ไว้ ในเมื่อร่างกายนี้มันยังเปิดโอกาสให้อยู่ มันยังไม่แตกดับทำลาย คล้ายๆกับว่ามันมาเตือนใจอย่างนี้ถ้าหากว่ากิเลสมันพูดได้นะ มันจะต้องเตือน <coughs> ผู้อยู่อาศัยร่างกายอันนี้ ให้รู้สึกสำนึกตัว เป็นอย่างนั้น แต่คนผู้ที่ขาดสติสัมปชัญญะแล้ว มันจักไม่มีอุบายอะไรในใจเลยสอนใจตัวเองก็ไม่เป็น ทำความเพียรไม่ทราบทำยังไง ไม่รู้จักความหมายแห่งแห่งความเพียร ความเพียรก็หมายความว่าเพียรพยายามมีสติสัมปชัญญะ ประจำอยู่ที่กายวาจาใจนี้เสมอ คอยระมัดระวัง อย่าให้ความชั่วมันเกิดขึ้นในจิตใจ ถ้าเผลอไป หากความชั่วอย่างใดหนึ่งมันเกิดขึ้นในใจก็รีบกำหนดละมันไปทันที เมื่อละ ครั้งหนึ่งแล้วยังไม่ได้เอาก็ต่อไปก็เพียรละมันไปอีก ละมันไปเรื่อยๆจนว่ามันระงับไป อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าความเพียรขอให้พานเข้าใจ คือผู้ไม่มีความเพียรหมายความว่า เมื่อกิเลสความชั่วอะไรมันเกิดขึ้นในจิตใจแล้ว เพียรพยายามกำหนดละมันไปหน่อยหนึ่งมันไม่ดับแล้วก็ ยอมแพ้มันไปเลย ปล่อยให้มันครอบงำจิตใจไป อย่างนี้นะท่านเรียกว่าคนที่ไม่มีความเพียร คนนั้นไม่มีความเพียร ก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ ผู้ใดมีความเพียรผู้นั้นแหละถึงจะพ้นทุกข์ไปได้ ดังพระพุทธภาษิตทรงตรัสไว้ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ ผู้มีความเพียร นั่นแหละถึงจะพ้นจากทุกข์ไปได้ ผู้จะพ้นจากทุกข์ไปได้ก็เพราะมีความเพียร พยายามละเหตุแห่งทุกข์ ให้เบาบางหรือหมดไปสิ้นไป จากจิตใจ เมื่อมีความเพียรก็มีสติพร้อม มีสัมปชัญญะรู้ตัวไปเสมอ นี่ มันต้องเป็นอย่างนั้นคุณธรรมเหล่านี้นะถ้อยที่ถ้อยอาศัยกันนะ อ่า แล้วบัดนี้ก็เอาใจจดจ่อ เมื่อตนพิจารณาเห็นว่าการทำอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้นะมันเป็นทาง ระงับกิเลสตัณหาได้จริงๆเช่นนี้แล้วก็เอาใจจดจ่อต่อข้อปฏิบัติอันนั้นไม่ท้อไม่ถอย เออ เรื่อยไปอย่างนี้นะ ไม่ทอดทุระในการงานอันสำคัญสำคัญนะ งานภาคเพียรละกิเลสตัณหานี่แหละ เป็นงานสำคัญที่สุดในโลกนี้ ไม่มีการงานอื่นใด ที่จะไปสำคัญเท่ากับการงาน ภาคเพียรพยายามละกิเลสตัณหานี่ ไม่มี <coughs> งานที่เขาคิดค้น เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆเช่นคิดสร้างเครื่องบินสร้างรถยนต์ กลไกต่างๆสร้างอาวุธวิเศษต่างๆนี้เขาก็ว่างานยากเต็มทนเลย ละเอียดมากทีเดียว แต่แล้วเมื่อมาพิจารณาโดยเหตุผลแล้ว ยังสู้งานละกิเลสนี้ไม่ได้ งานละกิเลสนี้ยังละเอียดกว่า งานที่เขาสร้างอาวุธปรมาณูนั้นซ้ำอีก เพราะอะไรจึงว่าอย่างนั้น ก็เพราะว่ากิเลสนี่มันไม่มีรูปร่างอะไรเลย ส่วนว่า งานสร้างอาวุธอันมหาปลัยโลกอย่างว่านั้น มันมีรูปร่างนี้ มันมีรูปมองเห็นด้วยตา อย่างนั้นเมื่อจิตคิดได้ว่าเอาอันนี้ประกอบกับอันนี้เอาอันนี้ประกอบกับอันนี้เข้าไป เห็นเห็นถ้าจะได้ผล อพอคิดได้อย่างนี้แล้วก็ลงมือประกอบเข้าไป เมื่อประกอบเข้าไปแล้วก็ทดลองดู เมื่อมันยังไม่ให้ผลเอาก็คิดต่อไปอีก ไปอย่างนั้นไอ้ความคิดทางโลกนั่นนะ คิดความคิดทางโลกนั้นเขาคิดเอา ความคิดในทางธรรมถ้าคิดสูงขึ้นไปแล้ว ไม่มีไม่มีคิดว่าจะเอาอะไรเลย มีแต่จะคิดทิ้งมันไปหมดเลย เออมันมันมันหันหลังให้กันอย่างนี้นะ ความรู้ความคิดในทางโลกกับทางธรรมนะ มันแตกต่างกันนะ ก็ต้องให้เข้าใจว่าอย่างนี้ คุณธรรมเหล่านี้แหละ มันจำเป็นต้องได้บำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นในใจ ถ้าไม่บำเพ็ญอิทธิบาทธรรมทั้งสี่นี้ให้เกิด ในใจแล้ว ผู้นั้นก็กลายเป็นคนอ่อนแอเฉยชา ทำความดีไม่ได้ เพราะว่าไม่มีฉันทะอยู่ในใจเลย มันคิดว่าจะทำความดีเท่านี้แหละ ใจมันอ่อนลงไปแล้ว ใจมันอ่อนลงไปแล้ว มันท้อใจแล้ว เพราะมองไม่เห็นเหตุผล แห่งความดีที่ท่านแนะนำให้กระทำนั้น มองไม่เห็นเหตุผลด้วยตนเอง เหตุดังนั้นมันจึงทำความดี ขั้นสูงขึ้นไปไม่ได้เลย ต่อเมื่อผู้นั้นน่ะ มีฉันทะพอใจ รักใคร่ในการประกอบความภาคเพียรพยายาม ละกิเลสตัณหา เพราะมองเห็นด้วยปัญญาแล้วว่า บุคคลที่เป็นทุกข์ทนทรมานอยู่ในโลกนี้ ไม่ใช่อะไรอื่นไกล มาทำให้เป็นทุกข์ ก็ดวงจิตของคนเราเนี่ยมันสร้างกิเลสขึ้น สร้างกิเลสขึ้นแล้วกิเลสมันก็ บันดาลให้คนเราไปทำดีบ้างทำชั่วบ้าง อย่างนี้แหละ ผลแห่งกรรมชั่วมันก็ตามสนองให้เป็นทุกข์เดือดร้อน นี่แล้วจะไปโทษใครอยู่นั่น ตัวเองไปสร้างกิเลสขึ้นมา กิเลสนั่นมันมีทั้งส่วนดีส่วนชั่วแบบนี้นะ อย่างตัณหาอย่างนี้นะ อ้าวตัณหาความอยาก ความอยากได้ดีก็มี ความอยากทำความชั่วก็มี อย่างนี้แหละ ความอยากได้บุญผู้ใดอยากได้บุญขวนขวาย ในทานแบบนี้ ไปอย่างนั้น ขวนขวายในทานการกุศลต่างๆอยากได้บุญขวนขวายในการรักษาศีล ให้บริสุทธิ์ อยากได้บุญขวนขวายในการไหว้พระภาวนา เจริญสมถะวิปัสสนาชำระใจที่เศร้าหมองให้ผ่องใส ปราศจากกิเลสบาปธรรม มันก็ได้บุญสูงขึ้นไปโดยลำดับอย่างนี้ ก็อาศัยความอยากนั่นแหละเป็นมูลเหตุ บุคคลผู้ที่มีโมหะอวิชชาครอบงำจิตใจ เข้าแล้วอย่างนี้ความอยากมันจะไม่ไปทางดีแล้วบัดนี้ เพราะมันมีอวิชชาเป็นคู่ เป็นเครื่องนำทางบัดนี้ มันก็ทำให้อยากไปในทางชั่วนั่นแหละ อยากฆ่าสัตว์อยากลักทรัพย์อยากประพฤติผิดในกาม อยากกล่าวมุสาวาทอยากดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีนของเสพติดให้โทษต่างๆ อันบุคคลที่จะไปซ่องเสพ ความชั่วต่างๆดังกล่าวมานี่ ก็เพราะว่าปล่อยให้โมหะ อวิชชาครอบงำจิตใจ ปล่อยให้ความอยากอันเป็นฝ่ายชั่วนั้นครอบงำจิตใจ จนว่า กิเลสเหล่านั้นมันมีอิทธิพล มากเหนือจิตใจของผู้นั้น เลยเลยใจของผู้นั้นเลยไม่มีอำนาจอะไรไม่มีกำลังอะไร ที่จะมาละตัณหานั่น ให้เบาบางออกไปจากจิตใจได้ เพราะมัวเมาประมาทปล่อยให้ตัณหามันครอบงำจิตมากๆเข้าไป แล้วเช่นนี้มันก็อุปมาเหมือนอย่างนักโทษนั่นแหละ เมื่อทำผิดลงไปแล้ว ก็มันจำเป็นเนี่ยตัวทำผิดแล้ว เจ้าหน้าที่เขาต้องมีสิทธิ์จับกุมได้ เมื่อจับกุมไปฟ้องร้องศาลศาลพิจารณาแล้วเห็นว่ามันทำผิดจริง ก็ตัดสินลงโทษ ไปจำคุก เขาก็บังคับให้อยู่ในที่จำกัดนั่น ไม่ให้เที่ยวไปสเปะสปะอะไรเลย ทุกข์ยากลำบากเนี่ยก็ต้องอดกั้นทนทานอยู่นั่นแหละไป ทำยังไงตนมันทำผิดมาแล้วนี่นั่นเนี่ย อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละคนเรานะ เมื่อมัวเมาประมาท สะสมกิเลสตัณหาบาปธรรม ให้หนาแน่นขึ้นในจิตใจแล้ววันนี้ พอมารู้ตัวได้ เห็นโทษของมัน คิดว่าจะละมันทีนี้มันไม่ยอมมันมีอิทธิพลเหนือจิตใจแล้ว มันก็บังคับจิตของผู้นั้น ไม่ให้ยินดีในการทำความดีเลย ผู้นั้นก็ทำความดีไม่ได้จริงๆ เพราะมันอยู่ใต้อำนาจของกิเลสมานานแล้ว นี่เป็นอย่างนี้นะคิดดูให้ดี สำหรับผู้ไม่ประมาทแล้วนะ อืม ตั้งฉันทะความพอใจ ในบุญในกุศล ในการภาคเพียรพยายามที่จะละกิเลสตัณหา นี่ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจเรื่อยไปเนี่ย หมายความว่ามีความพอใจ ในการกระทำความดีนี่เรื่อยไปอย่างนี้นะ แล้วก็ภาคเพียรพยายาม ทำความดีไปตามที่ตนพอใจ ตามที่ตนพิจารณาเห็นแล้วว่าถูกต้อง เป็นบุญเป็นกุศลอย่างนี้ ก็ดำเนินเรื่อยไปอย่างนี้ กิเลสบาปธรรมเหล่านั้นมันก็ไม่มีช่องไม่มีโอกาส ที่จะแทรกแซงเข้ามาได้ เพราะว่าใจของเรามันหนักไปในทางบุญกุศลแล้ว เพราะว่าใจมีดวงเดียว เมื่อน้อมไปทางบุญแล้วมันก็ห่างจากทางบาปมันเป็นอย่างนั้น เมื่อน้อมไปทางบาป มากๆเข้าไปมันก็ห่างทางบุญ มันมันไม่ใช่ว่ามันจะทำพร้อมกันไปได้ไม่ใช่ไม่แล้ว อืม มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ วันนี้ผู้มีปัญญาผู้ฉลาดอ่ะ เมื่อมองเห็นว่า บุญเท่านี้แหละจะช่วยเราให้พ้นทุกข์ได้ บาปนี้จะจะจูงไปสู่ทุกข์ ก็ทิ้งบาปเท่านั้นเลยแบบนี้นะ อธิษฐานใจเลยขึ้นชื่อว่าบาปแล้วเราจะไม่ทำ ต่อไปเด็ดขาดเลยตายเป็นตายเหมือนกัน สิ่งใดเป็นบุญกุศลเราจะทำในในสิ่งนั้น อาชีพอันใดบริสุทธิ์ ไม่เป็นบาปเป็นโทษไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม เราจะทำมาหาเลี้ยงชีพแบบนั้น แม้จะได้ไม่มาก ก็ตามได้เท่าไรก็ จะยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้น จะไม่ทะเยอทะยานเกินเกินนั้นไป เมื่อได้อธิษฐานในใจลงไปอย่างนี้แล้ว ตั้งความภาคเพียรพยายามลงไป เช่นนี้นะบุญกุศลมันก็เจริญงอกงามขึ้นในจิตใจของผู้นั้นโดยแท้ เพราะว่าผู้นั้นไม่ไม่สร้างบาปมาแทรกแซงอ่ะ มันก็ได้แต่บุญล้วนๆนะ ที่ที่ท่านกล่าวว่าทานังเมปริสุทธัง อาสาวัคยวหังโหตุนั่นแหละ ทานของเรานี่บริสุทธิ์แล้วหนอ ทานของเรานี่เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะไข ดับไปแห่งอาสวะกิเลสทั้งปวง ก็มันก็เป็นไปได้จริงๆแหละในเมื่อตน ไม่น้อมใจไปในทางบาปอกุศลแล้ว แต่ละวันแต่ละคืนมีสติ สัมปชัญญะ คอยระมัดระวังควบคุมจิตอยู่เสมอ ไม่ให้มันตกไปในทางบาปอกุศลอย่างนี้นะ เช่นไม่ให้มันคิดโลภเล่งเพ่งเล็ง อยากได้สมบัติผู้อื่นเป็นของตน และ พยายามควบคุมไม่ให้จิตมันโกรธ มันฉุนเฉียว ในเมื่อเวลามีใครกระทบกระทั่งมาในทางที่ไม่ดี ก็ระมัดระวังห้ามจิตของตนไว้ อย่าให้มันเคลื่อนไหวไปในทางที่ ยินร้าย หรือว่าโกรธฉุนเฉียว อย่างนี้แหละ มีสติสัมปชัญญะระมัดระวัง จิตใจไม่ให้มันหลงไม่ให้มันเมาเมาความคิดความนึกตัวเอง คนเรานี่ชอบเมาความคิดตัวเองนะ อยู่ไปทำอะไรไปใจกายนั้นทำงานอย่างนั้นไปแต่ใจมันคิดไปเรื่องอื่นนู่น หรือไม่ได้ทำงานอะไรนั่งเฉยๆก็นั่งคิดแบบนี้ คิดเพลินไปตามอารมณ์ที่มันนึกได้ นึกได้อันใดก็คิดไปอันนั้นเพลินไปเมาไป ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีผิดหรือถูกไม่คำนึง คว้าได้เรื่องใดก็ว่ากันไป อันนั้นล่ะท่านเรียกว่าหลงว่าเมานี่ ทีนี้ผู้ที่มีสติสัมปชัญญะ คอยระมัดระวังตนอยู่เสมอ ระมัดระวังจิตใจนี้ ไม่ให้หลงไม่ให้เมาไม่ให้มันคิดซ่านไปในอารมณ์ต่างๆกำหนดรู้กำหนดเห็นร่างกายสังขาร อันเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอยู่อย่างนั้น เห็นแล้วเห็นอีก เห็นสังขารนามรูปนี่เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่นั้น เกิดความพอใจในความรู้ความเห็นอันนั้นว่าความรู้ความเห็นอย่างนี้นะเป็นความรู้ที่ถูกทาง เป็นทางดำเนินพ้นให้พ้นไปจากทุกข์ได้โดยแท้ เพราะว่าเป็นอุบายละอุปทานในขันธ์ห้า ให้น้อยเบาบางออกไปหรือว่าให้หมดไปสิ้นไป จากจิตใจโดยแท้จริง ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้